สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จะพามารับชมนะครับตัวนี้เลยนะครับรถ Ford Ranger อ่า Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับสีท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นแบบสีขาวราคาจำหน่ายจัดจำหน่ายปัจจุบันนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เลยนะครับเรามีการตกแต่งนะครับคันนี้เราใส่ชุดหน้าที่เป็นของตัว Raptor เดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Wildtrak คันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับพิเศษคันนี้นะครับเป็น Wildtrak ที่มีบวกนะครับ roller จากโรงงานให้ด้วยนะครับเดี๋ยวอันพารับชมด้านท้ายรถนะครับสำหรับในส่วนของกระจังด้านหน้าของเรานะครับเราถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวของทรง Raptor เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับมีไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับให้ลูกค้าเลือกด้วยตัวนี้สามารถเลือกสีได้สีขาวหรือแบบสีส้มนะครับหรือแบบตัดในส่วนของไฟด้านหน้าออกก็ได้อีกเช่นกันนะครับ ไฟหน้าของเรานะครับ Wildtrak ก็จะให้ไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วพร้อมโคมแบบ Multi Reflector มีไฟส่องสว่างที่เป็น ตัวรูป C-Clamp นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen เลยนะครับเวลาขับขี่กลางวันเนี่ยไฟตัว C ตัวนี้นะครับก็จะสว่างติดให้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับตรงบริเวณกันชนด้านหน้าของเราเราถอดกันชนด้านหน้าเดิมออกนะครับใส่กันชนหน้าที่เป็นตัวของตัว Raptor นะครับทำสีนะครับเป็นสีดำด้านตัดกับสีในส่วนของสีเงินนะครับพร้อมกับห่วงลากจูงสองตำแหน่งมีมาให้ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับหลอดตัวนี้ก็ได้ในเรื่องของการส่องสว่างที่ดีเยี่ยมมากๆเวลาเราเปิดเปิดตัดหมอกนะครับ ฝากระโปรงนะครับแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแบบนี้ด้านข้างนะครับเราก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อนะครับที่เป็นชุดต่อเนื่องจากในส่วนของตัว Raptor ทำสีนะครับเป็นดำด้านนะครับเนี่ยครับล้อแม็กนะครับตัวนี้ล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้วเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวล้อแม็กก็จะออกสีเทาออกกาไฟนะครับเนี่ยครับสเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับในส่วนของระบบเบรกก็จะเป็นในส่วนของดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับมี เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกรวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำนะครับช่วงล่างเป็นแบบ monotube ด้วยในเรื่องของการขับขี่ที่นุ่มนวลมากๆเลยถึงแม้จะเป็นรถกระบะนะครับ feel การขับขี่เนี่ยไม่ต่างจากรถเก๋งเลยนะครับ แก้มด้านข้างของเราตัวนี้ก็จะมีบอกเครื่องยนต์นะครับเป็นเทอร์โบมีครีบระบายความร้อนให้ด้วยแล้วก็กระจกด้านข้างของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบจะเป็นสีกาไฟนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับมีในส่วนของกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับตัวนี้ราวหลังคาเดิมๆจากโรงงานเลยรุ่น Wildtrak นะครับราวหลังคาเขานะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่นที่แบบมีติดตั้งเดิมๆมาจากโรงงานให้กันศาสตร์ทั้ง สี่ จุดฟิล์มรอบคันนะครับเราติดเป็นแบบเกรดเซรามิกเลยนะครับกันความร้อนได้ดีเยี่ยมมากๆด้วย เบ้ามือจับของเรานะครับก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถมี smart keyless นะครับสามารถล็อกรถคลายล็อกรถที่ตรงบริเวณเบ้ามือจับได้นะครับบันไดด้านข้างรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นสีดำมีตัดกับสีบรอนซ์เงินให้ด้วยนะครับสำหรับ Wildtrak ของเรานะครับเดี๋ยวอันพารับชมด้านตัวท้ายของตัวรถกันนะครับบริเวณกระบะท้ายก็จะมีนะครับอุปกรณ์ที่ตกแต่งมาให้จากโรงงานนะครับก็จะเป็น sport bar เลยนะครับตัวนี้นะครับตัวด้านบนนะครับที่ติดกับหัวเก๋งเนี่ยก็จะเป็นสีออกกาไฟนะครับแล้วก็มีเส้นนะครับที่เป็นราวเหล็กสีบรอนซ์เงินนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขอบกระบะด้านข้างนะครับก็จะมีมาให้นะครับด้านท้ายรถนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับคิ้วล้อนะครับของตัวรถนะครับที่เป็นชุดด้านหลังของเราบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้นะครับ ถังน้ำมันของเราจุ แปดสิบ ลิตรนะครับชิ้นน้ำมันเติมดีเซลนะครับนี่ครับไฟท้ายนะครับ Wildtrak ของเราก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับแต่ตัว Wildtrak นะครับถ้ายังไม่ใช่เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับก็จะเป็น แอล อี ดี เฉพาะตอนบนครับด้านล่างจะเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับ สำหรับในส่วนของฝาท้ายของเรานะครับก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะครับโลโก้ Ford นะครับก็จะมีกล้องนะครับเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วมาให้นะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้แล้วนะครับเนี่ยครับ กันชนท้ายก็จะเป็นสีกาไฟนะครับพร้อมกับยางอะไหล่ที่ตรงบริเวณใต้ท้องรถนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของฝาท้ายผ่อนแรงมาให้เวลาเปิดหรือปิดนะครับก็จะเปิดได้ง่ายมากๆรวมถึง liner นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้ด้วยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ที่พิเศษเลยคันนี้นะครับอย่างที่อ่านแจ้งเตือนไปคันนี้ก็จะมีในส่วนของ ฝาปิดท้ายแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็ติดมาจากโรงงานเลยนะครับถ้าติดมาจากโรงงานก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอ c เซสซอรี่ที่เราติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นสีดำไม่ว่าจะเป็นของตัว Aero Guard นะครับหรือเป็นตัวของ Hamer นะครับเนี่ยครับลูกค้าอยากได้แบบประมาณไหนก็แจ้งบอกอันได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับ ฟอร์ดผลิตออกมาไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับตัวที่แบบบวกในส่วนของ ตัวฝาท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันดีกว่านะครับ ภายในตัวรถนะครับนี่ครับก็จะมีในส่วนของเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ ตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีส้มนะครับนี่ครับก็จะมีในส่วนของเข็มขัดนิรภัยให้ทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะครับ แอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ปลั๊กไฟนะครับมาให้นะครับด้านหน้าก็จะมีพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับตัวสตาร์ทเป็นแบบ push start นะครับนี่ครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้ปรับความสูงต่ำได้หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลรวมถึงหน้าจอกลางนะครับ ก็สว่างแบบนี้ให้เลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับ Wildtrak คันนี้ครับตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับมีโปรโมชั่นแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าเลือกด้วยหรือเลือกเป็นแบบฟรีชุดแต่งแบบนี้รอบคันให้ได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนการตกแต่งแบบไหนก็ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามอันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า แปด ห้า นะครับอันจะแนะนำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าพร้อมนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I, I, I.